วันนี้ถึงคิวกระเป๋าคุณพ่อค่ะ เอวาลูก วันนี้ค้นกระเป๋าป้อกันลูก เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ทุกทีค้นกระเป๋าแม่ วันนี้ค้นกระเป๋าพ่อ เนอะ กระเป๋าป้อมันยังไม่แข็งอะ กระเป๋าป้อแข็งค้นยากนะลูกเนาะ อ๋อ ไหน กระเป๋าป้อมีอย่างพ่องอ่ะ นี่เหรอ อ้าว กระเป๋าป้อของบ่เยอะเหมือนกระเป๋าแม่ตะ เนาะ ใส่เสื้อเปิดอกเหมือนกันนะ ไหนกำมาบ่ได้กะ โอ้ กระเป๋าป้อมีนี่อันนึ่งนี่ เออ ไหนค้นดูอ่ะ ในกระเป๋าป้อมีตังค์กี่บาท โอ้ นี่พาวเวอร์แบงค์นะฮะ ในกระเป๋าป้อบ่มีตังค์หรอกลูก มีแต่บัตร <laughs> กระเป๋าพกบัตรค่ะ ก็ยังน่าสนใจอยู่ นี่ เจอความน่าสนใจละ เฮ้อ มันน่าสนใจอี้ เฮ้อ งามอยู่นะ <laughs> เอาเก็บไว้ในใจก่อนหนึ่งอัน เดี๋ยวหนูเจอของอันต่อไปก่อนค่ะคุณพ่อ คิตตี้อะลูก <laughs> น้องเอ๋ยชอบคิตตี้กะ โอ้ ดูมันทิ้ง อันนี้ เจออะไรเอ่ย โอ้ ได้ของดีซะด้วย ไหมขัดฟัน เอ๊ะ อันไหนน่าสนใจกว่ากันนะ อันนี้ก็โอเคนะ เบาด้วย นั้นหนักไป ใช้ไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยหาที่ใช้ดีกว่า ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยนะ นี่ไง กระเป๋าสีเขียว โอ้ มีสองเขียวด้วย กระเป๋าพ่อเยอะจังเลย พ่อก็ว่าเหมือนกันลูก โอ้ ไหน ขอตรวจดูก่อน เผื่อมีแบงค์พัน แบงค์ 500 ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาลูก <laughs> เผื่อมีแบงค์พัน แบงค์ 500 อยู่ในนี้ มาพ่อขอก่อน พ่อซ่อนตังค์แม่ไว้หรือเปล่า อย่าให้หนูเจอนะ หนูเจอหนูรีบนะ กระเป๋าพ่อมีแค่นี้แหละลูก <laughs> มีตังค์อยู่ในกระเป๋าพ่อ 6 ล้านนะลูกนะ โอ้ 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 มีอะไรเนี่ย รูปแม่ โอ้ บัตร ตังค์ โอ้ เยอะแยะไปหมดเลย โอ้ บัตรอะไรเนี่ย เฮ้ย ลูกนั้นรูปแม่ พ่อจ๋า หนูจะเอารูปแม่ <laughs> เดี๋ยวลูก เดี๋ยวมันฉีกนะลูกนะ